เมื่อเราเซตโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาตัวอย่างที่ได้อะค่ะไปใส่ในเครื่องทดสอบนะคะ ทีนี้เรามาปรับค่าในคอมนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์กระต่ายกับสัญลักษณ์เต่าเนาะเกิดว่าเราเลือกเป็นกระต่ายนะคะ ตัวกิ๊บก็จะเลื่อนเร็วก็จะมาทำการนำตัวอย่างค่ะมาใส่เครื่องนะคะ โดยอันดับแรกค่ะ เราจะไปทำการเปิดเปิดเลเซอร์นะคะ อ่า มันก็จะมีปุ่มเปิดอยู่นะคะ จนเลเซอร์มันมีอ่าแสงสีแดงออกมานะคะ ในการเปิดเลเซอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาทำการปรับกิ๊บนะคะ โดยกิ๊บอะค่ะ ก็จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวปรับด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเปิดปิด ถ้าเกิดว่าไปทางซ้าย อ่า กิ๊บก็จะเปิด ถ้าสมมุติว่าไป อ่า อันนี้จะเป็นทางซ้าย ถ้าเกิดว่าไปทางขวาเนาะ อ่า กิ๊บก็จะปิด อ่า อันนี้คือการ การใช้ตัวกิ๊บนะคะ ในการปรับความดันนะคะ มันก็จะมีปุ่มอันนี้นะสองฝั่ง เราก็กดพร้อมกันเลยสองฝั่ง อ่า หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ ให้เรามา อ่า ใช้ปุ่มหมุนนะคะ หมุน หมุนขึ้นหมุนลงเพื่อปรับความดันให้ได้ระยะที่เราต้องการนะ อ่า ในที่นี้เราก็จะปรับให้ได้ประมาณสอง อ่า แล้วก็กดเมื่อได้เรียบร้อย อ่า ในการเตรียมตัวอย่างนะคะ เราก็นำตัวอย่างที่เราเตรียมนะ อ่า มาหนีบก่อน หนีบ อ่า หนีบด้านบนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาทำการปรับเนาะ ปรับให้มันได้ระยะระยะกันนะ อ่า เลื่อน ในที่นี้ก็จะเลื่อนมาด้านบน ด้าน ด้าน ขึ้นไปด้านบนนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ขอบด้านล่างมัน อ่า ติดกันเกินไปนะ อ่า เราก็ทำให้ได้ระยะ หลังจากนั้นเราก็กดปิด อ่ะ กดให้มันหนีบไว้ อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เป็นการเตรียมตัวอย่าง จากที่เราทำการเตรียมตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการกดปุ่มตรง Set Zero นะคะ ตรงที่ Fog แล้วก็ Position นะคะ กดทั้งสองอันเลย อ่ะ ตรงเขียวๆเหลืองๆนะคะ อ่ะ เราก็กดไป หลังจากนั้นเราก็รันได้เลย อ่ะ ก็กด play อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตัวอย่างของเรายังไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ เราก็ค่อย อ่ะ หมุน อ่ะ ปรับเซ็นเซอร์นะคะ ให้เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงกลาง